ฮัลโหลไฮสวัสดีนะคะทุกคน อยู่กับยูนั่นเอง วันนี้ ยูจะมา สร้างไดโนเสาร์ตัวเองโดยใช้โหมดมีชีวิตนั่นเอง เย้ ตอนนี้เล่นในโทรศัพท์นะ อาการก็จะแบบนี้แหละ ใส่ resource pack ด้วย โอเค ก่อนอื่น เปลี่ยนหน้าก่อนไหม ขออนุญาตเปลี่ยนกลับไปหน้าเดิมก่อนนะคะ โอเค กลับมาหน้าเดิมแล้ว ก่อนแรกเราก็ต้องตัดไม้ resource pack สวย ต้นซากุระจากต้นเป็นไอ้ต้นขาวๆปกติมันจะเป็นใบสีเขียวๆอ่อนๆใช่ไหมทุกคน แต่ในเนี้ยมันกลายเป็นสีชมพูเป็นต้นซากุระ และยูก็ชอบมาก น้ำไม่ค่อยใสนะ แวบ ข้างในก็ดูเหมือนจะปกติ ไม่ต้องตามยูมานะ นะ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  ถามว่ายูเล่นเป็นหรือเปล่าเลยนะ บอกเลยว่าความชำนาญระดับ 10 <laughs> ที่เหลือเป็นการเล่นมั่วๆเอานะ แต่ skill การสร้างบ้านของยูน่ะ มันเลิศนะทุกคน ชอบจังเลยไหม ข้างในมันกลม ชอบจังเลย คุยกับตัวเองไปก่อน ก่อนอื่นต้องตัดไม้ เวลาเล่น Minecraft เราต้องเป็นช่างตัดไม้ก่อนนะคะทุกคน ชำนาญและเกินตัดทำลายของเนี่ยอยู่นะ เอามาให้หมด อาซาอานิโกะแล้วก็ต่อไปก็ กล่องครับโอเค เอามา จากนั้นก็สร้างที่ตัดไม้หนึ่งอัน อันนี้หนึ่งอัน อ้าว หมดแล้วเหรอ ในนี้มันมีครับสติ๊ก โอเค ง่ายดี เอามาให้หมด ตัดไม้ก่อนทิ้งอันนี้ไว้หน่อย ตัด อุ้ยหมา อุ้ยหมา บ๊อกบ๊อกลูก มานี่มานี่มานี่ มานี่เดี๋ยวเดี๋ยวมานี่มานี่มานี่ มันไม่มา ตอนแรกต้องเอาอะไรให้มันกินนะฮิวอยากได้หมาจังเลย แบบซอมบี้ตีอยู่ข้างหลังแล้วหมาก็ไปไล่กัดให้เราอะไรเงี้ย เช็ดดูอ่ะ วันนี้เราอยากเป็นโลลิสายแบบอะไรอ่ะ วันนี้เราจะมาเล่นเมคาแบบไม่ปกติกันดีกว่า นี่น้องหมา โอ้ยหมาน้อยน่ารักจริงเชียว ตีมันจะเป็นไรไหมทุกคน โอ้ยหมาน้อย อยากได้กลับบ้านยังเลยลูก กลับบ้านไปกับแม่ไหม อ้ามากันอ้า โอ้ยโอ้ยโอ้ยพี่สุนัขบ้าไอ้หายอ้า อ้า หมาไม่กัดหรอกอยู่ในน้ำหมาไม่กัด โอ้โหหมาบ้านไหนวะอ้า ช่วยด้วยช่วยด้วย อ้าย อ้ายโอ้ยโอ้ยอย่าเข้ามานะ อย่านะ หมาไม่เชื่องทุกคน หมาบ้านไหนวะเนี่ย มันคงจะเลิกกัดเราแล้วแหละ ดูท่าแล้วมันไม่ตามมา ปลอดภัยทุกคนปลอดภัย อุ้ยแกะน้อย แกะน้อย อุ้ย หมาไม่ตาม หาแกะต่อเอาไปสร้างเตียง มันไม่ตามมาแล้วใช่ไหม อุ้ยแกะน้อย เอามา ตายซะตายซะ ฆ่าทารุณกรรม เราโดนหมาไล่ล่าอยู่นะทุกคนไม่รู้ว่ามันเลิกตามเราหรือเปล่า อุ้ย อยากกินปลาแซลมอนจังเลยเห็นปลาในนี้แล้วอยากกินปลาแซลมอน แล้วทำไมไงมาโยงเรื่องกินได้น่ะนะ กลับมาดีกว่า ตัดไม้ กรมป่าเขาจะ มาลากหัวคอยูไป เข้าคุกหรือเปล่าเนี่ยโยตัดไม้อะ <laughs> ทำลายป่า ฆ่าสัตว์ด้วย อุ๊ยอุ๊ยอูดอุดอูด พี่ทีมงานนี่ ฮัลโหล พี่ทีมงาน อย่าคิดหนีเชียวนะ คิดว่าไปอยู่ในนั้นมันจะรอดเหรอ เดี๋ยว พี่ทีมงานออกมา มา เช็ด พี่ทีมงานกลายเป็นอาหารเช้าเรา ในวันพรุ่งนี้ค่ะ <laughs> โอ้ โอ้ ข้าไม่ให้เหลือบ้านไม่ต้องสร้างแล้ว อะ ไอ พี่ทีมงาน B2 นี่นะ ฮัลโหล ฮัลโหล ไอ สบายใจ แกดำปล่อยมัน ฮัลโหล ฮัลโหล เว่ อุ๊ยดวงจันทร์กลมๆ อยู่ที่โล่งๆไม่ปลอดภัยโอ้โห พี่ทีมงานสปอน เกิดใหม่มา2ตัว ตาย3เลยเหรอ โอ้ไม่มักเกิดต่อหน้าต่อตาตายแล้ว พี่ทีมงานทำไมตีไม่โดนล่ะ เนี่ยมันจะมาถึง อย่าคิดหนีนะพี่ทีม มาแน่มาแน่ เราจะเก็บม้าไว้ ก่อนอื่นเราต้องหาบ้านอยู่ก่อนไม่ใช่เหรอ มันอยู่ได้ยินเสียงอะไรอ่ะ กลัวจังเลย อ๋อ ซอมบี้ ซอมบี้โอ้ มาไงครับพี่คุณพี่กลับไป อย่า อย่า อย่ามายุ่งกับฉันตายไปซะ ขึ้นไปบนที่สูง skill การเล่นไหมครับระดับ VR ไม่เป็นไรดิอะโดดหน่อยโดดหน่อย มุมมันต้องใช่ ถ้ามุมไม่ใช่ก็ตดลงไปตายเอื้อ ไม่โค้งไม่ขึ้นละ มืดจุง อยากไปอยู่บนต้นไม้อานามาเพราะมันกระโดดขึ้นไปไม่ได้ ถ้าอยู่เล่นใน คอมแล้วบอกเลยว่าคีย์บอร์ดไม่อะนะ <laughs> กระโดดขึ้นอันนั้นไม่ได้นะ นี่ก็จะเจาะรูโทรศัพท์เป็นรูแล้วเนี่ย โอ้ย มันเจ็บไปทั้งหัวใจ หนานี่ ยูว่ามันอยู่ข้างล่าง ขึ้นมาไม่ได้หรอก กูอยู่แย่เลย ตาย รอเวลา โอ้รอเวลาทำไมเรา ตัดขนแกะมานี่หว่าไม่ใช่สิเราฆ่าแกะมานี่ แล้วกล่องครับอยู่ไหน <laughs> ยูลืมกล่องครับไว้ตรงนู้นน่ะ โอ้ย มีมังกรที่มึนกว่ายูอีกไหมคะ อุ๊ยเราทำอันนี้ได้แล้ว อันนี้ได้ด้วย กล่องเราก็ทำได้ โอเคเอาเตียงวางก่อนก่อนเราจะตาย <laughs> วางไม่ได้เหรอ วางได้ไหม ไหนๆก็อย่างนี้ละ ที่ตั้งจะเป็นแล้วเดี๋ยวค่อยแกะ <laughs> แม่ ชีวิตหนึ่งคืนก็ผ่านไปอย่างรวดเร็วไวเหมือนโกหก เอ้ย ปกติชอบ คนอื่นเขาเล่นกันโหคนเดียวเขาสร้างนู่นสร้างนี่กันได้แล้ว ดูยูดิอยู่บนต้นไม้ เอาจะอาศัยเหมือนคุณมิวค่ะอยู่บนต้นไม้ ไปสิคะ เอาประกาศอยู่เลย อยู่ไหนอะ มามามา เออเมเมนะโอ้เมเมนะ ไอ้นั่นมาไม่โง่นี่ โอ๊ยไอ้ไอ้อ้า อุตส่าห์ไปให้โดนอยากจะบัด เออตาย เอามา ทำมัน มาเลย โอ้โหเยอะแยะเลย ตาย ไอไอไอ ไอ ตาย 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 โอ้ยโอ้ยโอ้ย ตาย ตายโยโยโย <laughs> ไอ ตาย ตาย ซอมบี้ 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 ไอซอมบี้ อุ้ยโยโย่ อุ้ย ใหญ่ ทันตะวันเต็มเลย ไก่โง่หนึ่งตัว ถ้าเราเจอหมู่บ้านเราก็จะไปขโมยของ เพราะยูก็ขี้เกียจหาของแล้วเหมือนกัน <laughs> โอ้โห ภาพไม่รีโหลดอะทุกคนดูดิ ของลอยได้